มีคนสุ่มได้เป็ดน้อยเด้
เครื่องบินน่ากินจังเลยวะ สีชมพูสีม่วง เหมือนไอติมกรอบเลย
อืม อ้า
เมื่อวานเจ๊ปูเขาไอ้นั่น มีธุระนั่นแหละ ไม่งั้นก็แกก็ยิงล่วงไปเลยนั่นน่ะ
ยิงใคร
ยิงฮอ แกมีธุระ พอตายปุ๊บแกออกเลย
อืม
ตรงนี้คือตรงไหน ตรงที่ฟิล์มชอบ
ร้านค้าตรง
มีใครตามมาป่ะ
ตรงนี้ตรงไหนวะเนี่ยอ๋อ ร้านค้าอยู่ข้างบนนู่นเนาะ
ฟอร์ซ่าสี่เกมคอม ไปดูใน ใน ใน YouTube แม่ง มีสอนการตั้งนู่นตั้งนี่แม่งเพิ่งจะเห็น ขับตะเลิดลงข้างทางหลายรอบแล้วมันมาเพิ่งเพิ่งไปเปิดดูว่ามันเออมันขับอย่างนี้นะอย่างนี้นะอย่างนี้นะ <laughs> แม่งเละเทหมดเลยกู ก็สนุกดี แบบ เราตั้งแบบเป็นผู้เล่นใหม่อะ เข้าโค้งแม่งเบรกเองอ้าวอ้าวเสร็จกูเลยคราวนี้แม่งเหยียบไม่ไม่ปล่อยคันเร่งเลย <laughs> พอได้ละมั้งลูกเอ้ย
อะไร อันนี้ปืนใคร
ไม่ใช่ของผมของศัตรูไม่รู้บอทหรือคนมันลั่นเมื่อกี้นะ
ไม่รู้แล้ววะตกลงพี่อยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหอยู่ห่างคนอื่นเลย เบอร์สามอยู่นู่น
Watch out!
น่าจะบอทอีก
ยิงตรงโน้น
น่าจะบอท
มันมันยิงตรงโน้นอะ
น่าจะบอทแม่งอยู่ดีลั่นผงขึ้นมาน่าจะบอท เก็บเสียงสไนเยอะจังวะ
วิ่งหาพวกแล้ววะไม่ไปไปไม่ถึงแล้ว
ผมชอบอยู่นอกวงมากกว่า เล่นง่ายกว่า
เฮ้ยถือคู่มาเหรอเฮ้ยไปหาเต่า กันเต่าอยู่คนเดียว
Watch out!
โอเคกูได้รถละเจอยังไอตัวนั้นอ่ะ
มีเสียงเดินอยู่หน้าตรงผม mark นะ
เต่ามีบ้านอยู่ที่พี่ป่ะเดี๋ยวพี่เข้าบ้านก่อน
เออเดี๋ยวขี่แทงไป
ลูกเขียวแค่หกสิบเอง
Marked a location.
ตรงนี้พี่เข้าตรงนี้
ตายแล้วใช่ไหม
อืมไม่รู้ตัวนี้หรือเปล่าที่ยิงแต่ตัวที่ยิงในบอท
อืม เซมินีปะล่ะ
ใช่ใช่มินิมินิ
โอเคชัดแล้ว หึ ไม่ใช่วะ
Watch out!
เออ
ดีพีพี่
ไอ้ ดี บี เอส
อ๋อหลงเกมโทษสมองเบลอร์
โซนนั้นนะ
หลงหลง
อ๋อโอเคโซนนั้นน่าจะวิ่งตีเข้าทางมึงอะรอเลยเดี๋ยวกูฟาร์มเสร็จก่อนเดี๋ยวกูไป
โอเคพี่ผมจะขึ้นราคารอดูมัน
เออไม่ตีเข้ามึงก็ตีเข้าทางกูอะ น่าจะออรถ
มียิงที่พี่
อ้าวชิดกูนี่หว่า
ตามผมตามผม
โอเคเห็นแล้ว
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
เห็นตัวอื่นเออเห็นตัวอื่นมันปะ
Marked a location.
โอเคเห็นแล้ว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 
เมื่อกี้
เต่าไว้ก็
กำลังไปพี่กำลังไปหาพี่
น้องอีกหนึ่งน้องอีกหนึ่งน้องอีกหนึ่ง ขับมอไซค์มาสองตัวคลิก
หน้าพี่เหรอ
ไม่น่าไอ้คิก ตัวน็อกไอ้ตัวน็อกอยู่นี่นะ
Marked a location.
อีกตัวหนึ่งอะ ขี่มอไซค์มาสองตัว ที่เหลือไม่เห็นนะ น่าจะมาแค่สองตัวแหละ ที่เหลือเนี่ยจะเข้าทางอื่น หรือน่าจะเข้าช้านั่น
ต่อไวก็
กำลังไปพี่ นี่ยิงบอทเฉย
เอารถไปครับ
เอาคูณแปดปะอีก
ไม่ได้ใช้สไนพี่
พี่เอา
โอเค อ้าวพี่อยู่ใกล้เหรอ เอาไม่ใช่นี่วะ
กำลังไป สองวิถึง
สอง ก็ตุกจังวะ อ่าเนี่ยคูณแปด
คุณสี่
มีแล้ว
I got supplies.
ผมซื้อกระเป๋ามาอีกทำไมไม่รู้อะ
อ่ะใครขโมยเก็บเสียงยูปีมไปวะ ข้างหน้าข้างหน้าชิดข้างหน้าชิดระวังด้วย
Marked a location.
ไม่เห็นว่าคลิก
ระวังนะระวังนะเล่นเชิงไปนะ บ้านสองหลังพี่บ้านสองหลังริมถนนนะ
เห็น ยังไม่เห็นตัว
คลิกสองตีนไอ้สองตีนเขาไว้หน่อยนะ ตีนเขาข้างหน้าเนี่ย
Marked a location.
เข้าหน้าต่างระวัง
ปิดตัวไหนปิดตัวไหนได้เอาก่อนเลยเออ
โอเค ตัวที่มันบวกก็อยู่ผมยิงตายหายไปแล้วเหลือตีนั้นอย่างเดียว
หน้าต่าง
Marked a location.
สวยสวยสวยกดไว้
Help!
ระวังน็อก
สองตัวสองตัวไม่ทันไม่ทันเมื่อกี้นะผมนึกว่าตัวเดียว
อืม ไม่เอ้ย ไม่ซ้ำเอาคนตายให้ได้นะ
พี่เต๋าเออนั่นแหละ
ไอ้เหี้ยลืมดูลืมดูระเบิดไอ้เหี้ย
ระเบิดดักไว้เลยพี่ระเบิดดักไว้เลยพี่เต๋าระเบิดดักระวังบอดนะบอดเจ็บนะเวลามันรัวนั่นไงชุบก็เสร็จแล้วพี่
Help!
เฮ้ย
Marked a location.
ข้างกำแพงนี่ว่ะ
Watch out!
อะไรวะ นั่นแหละออกไปเลยออกไปเลยนั่นแหละเห็นไหม
เอาเลยพี่
เต๋ายิงดิเต๋ายิงดิโอ้โหข้างหลังว่ะ
สวย
Awesome.
ชุบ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 
ทำไมกระตุกกระตุกกระตุกอยู่กระตุกอยู่
Help!
อือหือมากระตุกเหี้ยอะไรตอนนี้วะไอ้สัตว์เอ้ยถือลูกซองรออยู่นี่แม่งกระตุกถูกเวลาชิบหาย
Marked a location.
อืม
แม่งกระตุกถูกจังหวะจัดเลย
ว่ะ